โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมบัตตัน Channel นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับ Summoner Era นะครับผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ ก็วันนี้นะครับเราจะมาอัญเชิญพิเศษกันนะครับทั้งหมด100 ครั้งบวกบวกนะครับผม ที่มีบวกบวกก็เพราะว่ามีเศษอยู่ประมาณ10 20 30 ครั้งนะครับก็ มา ลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมเปิดไปก่อนเลย ปึ๊บไปฮะโอเค เค็มครับผมตอนนี้ยังเค็มอยู่แล้วค้างไปเลยฮะโอเคภาพมาแล้ว กดต่อครับผม ไม่มาครับ โอเค5 ดาวมาแล้วครับทุกคนครับ เราจะแดงสักตัวหรือเปล่าเหอะนะครับผม ไม่มาครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว มันจะเค็มขนาดนี้ไม่ได้เลยทุกคน ขออย่างน้อยก็ขอแดงสักตัวได้ไหม ไม่มาครับ ไม่มาเหมือนเดิมฮะ ไปต่อครับผมเหลืออีก4 ครั้งนะครับ คือหมดเร็วมากฮะ โอเค5 ดาวมาก็ยังดีนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่สีแดงนะครับ ถ้าจะเป็นสีแดงอ่ะดีนะครับผม โอ้โห โอเค5 ดาวปกติมาครับ ถือว่า ก็ใช้ได้อยู่ตัวนี้นะครับ ไปฮะ หมดเลยเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เรามา รับนะครับมันยังมีให้อีกนะครับผม โอเค ไปครับ อย่าไปยอมอย่าไปยอม โอเค5 ดาวมาครับ เพราะว่าโอเคธาตุมืดมาครับบอกเลยว่าสุดจริงธาตุมืดเนี่ย โอเคไม่มาใช่ไหม ปึ๊บกดอันนี้ฮะโอเคก็ยังได้5 ดาวเหมือนเดิม <laughs> โอเคไม่มีสีแดงนะครับทุกคนครับคือเค็มจริงๆนะครับผมก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมขอ เรียงตัวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมซื้อม้วนคัมภีร์จากตรงนี้เสร็จนะครับผม มาครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับก็ดูเพชรที่หายไปดิ <laughs> หายไปเยอะอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เรามีโอกาสอีก20ก็คือ2 ครั้งนะครับผมก็มาดูกัน ว่าแดงจะออกสักตัวหรือเปล่านะครับ เอ้ยเฮียแดงเอ้ย อ้าวโอ้โหก็นึกว่าจะตัวอะไร คือ <laughs> ผมขออะไรที่มันแจ่มๆกว่านี้ไม่ได้เหรอแบบตัวนี้มันผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเอาพูดตรงๆแต่ก็ เป็นสีแดงก็ดีแล้วครับทุกคนครับก็ ถือว่าดวงยังดีอยู่นะครับที่แดงออกนะ ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ที่ผมออกมาใช้ม้วนเนี่ยก็เพราะว่านี่ฮะ มันเป็นกิจกรรมแล้วนะครับผมตรงนี้ผมก็ใช้หมดแล้วนะเหลือแต่ของสะสมผมยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามา เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับการเคลมของ Summoner Era นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ